สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับครูบิงนะครับ วันนี้ครูบิงมีวิธีการคูณลัดเลข 2 หลักนะครับ หรือเลขหลัก 10 นั่นเอง คือใช้เป็นเลขหลัก 10 คูณกับหลัก 10 นะครับ สูตรของครูนะครับทริคอ้าว ขออภัยฮะ แป๊บนึงนะครับ ปากกาเป็นอะไรเนี่ย สมมตินะครับว่าครูมีเป็น ตัวเลขเอาเป็น 23 คูณกับ 46 นะครับ คำตอบจะออกมาเป็น 3 ช่องนะครับ เซตคำตอบจะมีทั้งหมด 3 ตัว เรียงกันมาแบบนี้ โดยตัวแรกนะครับ จะเกิดจากการที่เราเอาเลขตัวหน้าของแต่ละตัวนะครับ มาคูณกัน เลขหน้าของแต่ละตัวหมายความว่าไง ชุดแรกนะครับ เลขหน้าก็คือ 2 ตัวหลังชุดหลังนะครับ ก็คือ 4 ที่เป็นอยู่เลขข้างหน้านะครับ คำตอบของ เรานะครับ ด้านหน้าก็คือเอาหน้าคูณหน้า ได้หน้า ใช้ตัวย่อเป็นนอหนูหน้านะครับ นอหนูย่อมาจากหน้า หน้าคูณหน้า นั่นก็คือ 2 คูณ 4 นะครับ ส่วนสีเขียว สีเขียวอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าก็คือหน้าคูณหน้าใช่ไหมครับ สีเขียวด้านหลัง สูตรของเขาก็คือหลังคูณหลังนั่นเอง หลังคูณหลังก็คือเอาเลขหลักหน่วยนะครับของตัวหน้านะครับ มาคูณกับหลักหน่วยของตัวหลังนะครับ3คูณ6แล้วตัวกลางล่ะครับครู ตัวกลางทำยังไง ตัวกลางอันนี้นะครับ สูตรจะยาวนิดนึงนะครับ สูตรก็คือกคูณก บวก มันก็กเหมือนกันเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เขียนตัวเต็มแล้วกันนะครับ ใกล้คูณใกล้ บวก ไกลคูณ ไกล แน่นอนนะครับ ถ้ามีเครื่องหมายลักษณะนี้นะครับ มีคูณ มีบวก มีคูณ ให้เราทำเครื่องหมายอะไรก่อนนะครับ หลักการทางคณิตศาสตร์นะครับ คือทำคูณหรือหารก่อนนะครับ แล้วค่อยทำบวก นั่นหมายความว่าเราต้องจัดการเรื่องของการคูณก่อนนะครับ ถึงแม้จะไม่มีวงเล็บมาก็ตาม โอเคไหมครับ ใกล้คูณใกล้ ใกล้คูณใกล้คือยังไงครับครู ใกล้คูณใกล้คือเราจะยึดเครื่องหมายคูณเป็นศูนย์กลางนะครับ ใกล้ก็หมายความว่า 3 กับ 4 อยู่ใกล้กัน แบบนี้ อันนี้คือใกล้คูณใกล้ ใกล้คูณใกล้ก็คือ 3 คูณ 4 บวกกับไกลคูณไกล อันนี้น่าจะสังเกตออกแล้วนะครับ ไกลคูณไกลก็คือ 2 กับ 6 คูณกันครับ นี่ครับ ไกลคูณไกล เห็นไหมครับ อยู่ไกลกันสุดเลย คูณกัน ได้เป็น 2 คูณ 6 จัดการตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ 3 4 ได้ 12 นะครับ 12 บวกกับ 6 2 ก็ 12 12 บวก 12 ได้ 24 นะครับ โอเค ทีนี้เราจะมารวมคำตอบนะครับ รวมเป็นเซตคำตอบกันนะครับ เริ่มจากข้างหลังก่อนนะ ข้างหลังนะครับ 3คูณ6ได้เท่าไหร่ครับ 3 6 18 เวลาใส่เราใส่เลขตัวเดียวนะครับ แล้วที่เกินให้ทด 6 3 18 ใส่ 8 ทดเอาไว้ 1 ถูกไหมครับ ทดไว้ 1 ทดไว้ 1 ตัวกลางของเราคือ 24 มีทดอีก 1 คือ 25 25 นะครับ ใส่ 5 ทด 2 2คูณ4ได้เท่าไหร่ครับ 2คูณ4ได้เป็น 8 8บวก2กลายเป็น 10 คำตอบของเราก็คือ 1058 นั่นเอง เชื่อครูไหม เชื่อไหมเอ่ย ถ้าไม่เชื่อ เช็คครับ อย่าเชื่อใครง่ายๆนะครับ จนกว่าเราจะได้เช็คได้ด้วยตนเอง อีกสักหนึ่งข้อนะครับ อีกสักหนึ่งข้อ เอาเป็นเลขเยอะๆแล้วกันเนาะ98 คูณกับ 51อันนี้ครูจะไม่เขียนอธิบายเยอะแล้วนะครับ เราจะทำจากตัวหลังก่อนถูกไหมครับ ตัวหลังนะครับ หลังก็คือหลังคูณหลัง หลังคูณหลัง 8คูณ1ได้ 8 จากนั้นตัวกลางนะครับ ใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกล ใกล้คูณใกล้นะครับ 8 5 40 40 ไกลคูณไกล 9 คูณ 1 ได้ 9 คำตอบคือ 49 นะครับ 49 ใส่ 9 ทด 4 ใส่ 9 ทด 4 จากนั้นหน้านะครับก็คือหน้าคูณหน้า 9 คูณ 5 9 5 45 45 บวก 4 กลายเป็น 49 คำตอบก็คือ 9,000 เอ้ย 4,998 ครับ ขยับมาให้น่ารัก โอเค เรียบร้อย ถ้าไม่เชื่อเช็คลิสต์ครับ โอเค อย่าลืมลองมานำไปใช้ดูกันนะครับ บ๊ายบาย